สวัสดี ฮัลโหล บองชู ชาว อาลัน ยินดีต้อนรับ แนะนำตัวละคร อากา เขาเป็นผู้เป็นบิดาของอากาเป้ ก็คือเป็นพ่อของอากาเป้นั่นเอง เขาเป็นนายพรานที่อายุ 40 ปลายๆ เขานั้นค่อนข้างรักครอบครัว เขาให้กำเนิดลูกสองคน นั่นก็คืออากาเป้ แล้วอีกคนหนึ่งคือลูกสาวอันเป็นที่รักของครอบครัวนี้ อากานั้นถูกยอมรับในเรื่องนายพราน ดูเหมือนว่าครอบครัวนี้น่าจะสงบสุขดี แต่แล้ววันหนึ่ง เมืองที่อาศัยอยู่นั้นก็ถูกมังกรโจมตี แล้วก็เขารักลูกของตนจึงตบหน้าลูกตัวเองเข้าไป แล้วบอกให้ลูกตัวเองหนีไป บอกให้อากาเป้หนีไป แล้วเขาก็ไปล่อมังกร ชะตากรรมชีวิตของเขานั้นตาย เขาได้กลับสู่เถ้าธุลี อากา